เกิดมาเพิ่งเคยเจอร้านหมูแดงที่นุ่มขนาดนี้ วันนี้พาไปร้าน Churoast หมูแดงฮ่องกง ร้านนี้อยู่ตรงสามเสนนะทุกคน ไปตอนเขากำลังทำหมูชุดใหม่พอดี กว่าจะได้หมูแดงฮ่องกงของร้านเนี้ยก็คือใช้เวลาเกือบชั่วโมงแน่ ตัวถ่านเขาจะใช้เป็นไม้ลิ้นจี่บอกเลยว่าหอมสุดๆ ย่างหมูหมักรอบแรกเสร็จเขาก็จะเอามาชุบน้ำซอสแบบนี้ ชุบวนไปเลยทุกคนทำทั้งหมดสองรอบ เรียกได้ว่าพิถีพิถันแล้วก็สะอาดสุดๆ รอบที่สามจะนำขึ้นมาทาซอสสุดพิเศษของทางร้าน แล้วก็อบต่อทุกคน ยังไม่จบต่อมาเขาก็จะเอามาพ่นไฟแบบนี้ ที่นี่หลักๆมีแค่สามเมนู เริ่มกันที่ตัวแรกหมูสามชั้นบอกเลยนุ่มละลายในปากไปเลย ร้านนี้เขาจะชั่งตวงวัดตลอดที่สำคัญได้เยอะมาก แล้วตัวซอสก็คือเด็ดทุกอันจานนี้แนะนำให้จองก่อนนะ ใครมาหลังเที่ยงอาจจะอดกิน เพราะว่าหมูสามชั้นหมดไวมาก ส่วนตัวนี้จะเป็นสันคอบอกเลยว่าขนาดสันคอยังนุ่มมากๆ มีแบบติดมันแล้วก็ไม่ติดมัน เห็นแบบนี้ส่วนที่ไม่ติดมันคือนุ่มละลายไปเลยทุกคน และที่ขาดไม่ได้ตัวนี้ก็หมดไวมากเหมือนกัน ตัวนี้เป็นไก่ซีอิ๊วฮ่องกง เสิร์ฟมาคู่กับซอสขิงเป็นน่องติดสะโพกบอกเลยว่านุ่มละลายในปากอร่อยแบบตะโกนแนะนำให้โทรสั่งก่อนใครที่ชอบกินเกี๊ยวหมูแต่ไม่ชอบกินผักต้องอันนี้ไม่มีผักเลยไส้แน่นแป้งบางน้ำจิ้มอร่อย เกี๊ยวน้ำที่ร้านก็มีน้ำซุปเขาใสมากทำจากปลาตาเดียวปลาหมึกแห้งแล้วก็โครงไก่ร้านนี้จริงๆคนเยอะอยู่แล้วนะทุกคน เห็นหน้าร้านไม่มีคน Grab ไลน์แมนโรบินฮูดมาหมดตั้งแต่พนังมาเป็นสิบคันเลย อย่าลืมมาลองนะทุกคนร้าน Churoast เปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์เก้าโมงถึงบ่ายสองหรือสั่ง เดลิเวอรี่ก็ได้นะ มาลองอร่อย